เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน BLA Happy Life โดยกรุงเทพประกันชีวิต ที่เชิญชวนให้ทุกท่านเต้นแอโรบิก ผสมกับท่ามวยไทยเพื่อสุขภาพ และคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย โดยโครงการนี้ก็ได้คุณกำปั้นบาซูมาเป็นพรีเซนเตอร์ เรียกว่าทั้งเต้น ทั้งชก สะใจกันไปเลยละครับ
สวัสดีครับ ผมกำปั้นบาซูครับ
มาเป็นลูกกันดี
จริงๆแล้วคีตามวยไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเลย ซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกเลยใครๆก็รู้จักนะฮะแล้ววันหนึ่งเราได้มีส่วนเหมือนเผยแพร่วัฒนธรรมของบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วผสมผสานกับเพลงสไตล์ dance ที่เราชอบเนี่ยแล้วมันเอามาบวกกับเป็นท่าเต้นด้วยมัน happy ครับชอบครับชอบมากๆ
และยังมีกิจกรรมเจ๋งๆ เต้นล่าไลค์ลุ้นเงินแสนอีกด้วย
ใจของเรา
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเด็กๆวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นคนทำงานนะครับหันออกกำลังกายกันเปลี่ยนลุคกันดีกว่านะครับ <laughs> แล้วก็มาร่วมสนุกกับของเรานะครับมีส่งคลิปมานะครับเป็นคลิปมันๆแล้วก็เป็นคลิปที่คุณคิดว่าโดนนะครับเรามาเจอกันหมดเขต31 ตุลาคมนี้นะครับส่งคลิปกันมาเยอะๆนะครับเพราะเรารออยู่ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศงานทั้งหมดครับ ชาวแฟนซ่าก็อย่าลืมส่งคลิปไปประกวดกันเยอะๆนะครับ ติดตามได้ที่ Facebook BLA Happy Life นั่นเอง